อุ้มไปเลยครับห่อไปเลยครับห่อไปเลย
ไม่อุ้มลุงไม่อุ้มลุงไม่อุ้มลุง
เฮ้ยเฮียพวกเราบวกแล้วพวกเราบวกแล้วเร็ว
ตัวบั๊กหรือเปล่าตัวบั๊กหรือเปล่า
มึงปาดกูดิเขาบอกว่ากูตัวบั๊กว่ะมึงลองปาดกูดิปาดมึงปาดเลยมึงปาดเลยมึงปาดค่อยชุบกูเฮ้ยตัวบั๊กเปล่าวะ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ขอละเจ๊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 
แล้วอูแงกันทำไมเนี่ยอูแงกันทำไม
ชอบเสียงไอ้เนิร์กอะ
เชี่ยเพื่อนกูลามร้องบั๊ก
ยางเหลือเท่าไหร่
เหลือแปดมีเกาะเกาะมีอยู่
เอายากูเปล่า
เฮ้ยเขามา
เข้ามาเข้ามาเฮ้ยอย่ามือฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ย
เขามาเขามา
ดีเล่นดีเล่นดี
ฉันหน่อยนะฉันหน่อยคนนึงคนนึงใครว่างนะฉันหน่อย
ไป
ห่อเลยห่อเลยห่อห่อ
อยากรู้อยากเข้าอย่างนี้
เลยครับอุ้มไปเลยครับห่อไปเลยครับห่อไปเลยอย่าลืมการอย่าลืมการคนเดียวใจเย็น
ไม่อุ้มลุงไม่อุ้มลุงไม่อุ้มลุง
ระวัง
อุ้ยลินโทษ
ข้างบ้าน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 ตัวหนึ่งข้างบ้านตัวหนึ่ง
อยู่ไหนวะอย่าบอกนะอยู่ในรู
ยากีกดสูตรไปสวยพี่สวยผมชุบยากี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 
ปืนบวกห้ายิงยาหน่อยป้าปืนบวกห้ายิงยาหน่อยดิ
ชุบ
รู้รู้มา
ห่อใครไม่ห่อห่อหน่อยเร็ว
ปืนบวกห้ายิงยาหน่อยยิงยาหน่อยยิงยา
ตกปั๊มไม่หน่อยตกปั๊มไม่หน่อยเอาไปก่อนหยิบหยิบศพไปก่อน
ไม่ตายไม่ตาย
รถรถรถ
เอ็งห่อไปน้องเอ็งห่อไป
ยากียากีอุ้มอุ้มอุ้มเร็วเร็ว
ใครไม่อุ้มไปไปไล่บัมดิเบิกรถอ่ะ
พี่ห่อให้อย่าพี่ห่อให้ไอเดชไอเดชมาเอาศพดิเลย
เฮ้ยเฮียพวกเราบวกแล้วพวกเราบวกแล้วเร็ว
ที่ไหน
เร็วบ้านเสาร์อาทิตย์เร็ว
พี่
อันนี้เราหลอกปะเนี่ยอันนี้เราหลอกปะเนี่ย
หลอกไอ้สัตว์เป็นล้านของจริงเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ตายแล้วสัตว์
เอาเยี่ยเยี่ยเยี่ยมาดีดูดูพี่ตีพี่ตีดูมาดีดิเยี่ย
เป็นไร
เป็นอะไรเมื่อกระสีเยี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยดับไปแล้ว
เพื่อนเราโดนเละขอด่วนขอด่วน
จะถึงแล้วไกลเกิน
ผมชัวร์ละวันนี้เราจะโยนเกมแน่นอน
ที่ไหนที่ไหน
ไม่เราบวกไวยังอ่ะเพื่อนยังมาไม่ครบเลย
รีบเหี้ยเอ้ยเกิดไม่มีหว่ะไอ้เนิร์ฟ
เคสออกไปแล้วเคสนึง
รออะไร
แล้วมันห่อแล้วมันห่อแล้วมันห่อแล้ว
ขนาดนั้นรออะไร
สวยมากเลยสวยสวยจ้า
มันพังบ้านพังบ้านไม่ไม่ไม่ความอะไรเจ๊ตามนะ
เราไม่มาเลยเฮีย
อยู่ตามอยู่ตามอยู่
มา มา
ตรงไหนตรงไหน
มันมันทิ้งครับ
ห่าหมดแล้วห่อแล้วมันห่อแล้ว
เก่าข้าววัวควายควายข้าววัวข้าวควายเสาร์อาทิตย์
กูอยากทำบ้างทางนั้นไอ้เหี้ยกูไปโดนห่อด้วยดีกว่า
อยู่หน้าบ้าน
เหี้ย
เก่า
ถ้าเพื่อนตายหาหมดอย่างเงี้ย
ครับไปหมดเขาเจอกันเริ่มเริ่มเริ่มเหมือนตี
เหี้ยเวอร์เกิ
เหี้ยกูอยู่หน้าบ้านนี่เชี่ยมอย่างโง่
ผมไล่อยู่เนี่ยผมไล่ไปอยู่
ไอ้เหี้ยเจ๊เหี้ยเจ๊โยนเกมเหี้ยเจ๊เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ปั๊มเสาร์อาทิตย์ปั๊มเสาร์อาทิตย์คันหนึ่ง
มาอีกนะมาอีกนะ
เขาตัวเขาไม่เซเลยนะ
ลงหนึ่งลงสอง
ตัวบั๊กหรือเปล่าตัวบั๊กหรือเปล่า
อย่าอย่าไม่ไม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
เหี้ยโอ้ยมุมเดชไอ้สัตว์
ดูก่อนเราดูก่อน
โคตรเกลียดมุมนี้เลยเหี้ยตีตายแล้วโดนทะลุแทงทะลุขี้ขวาเนี่ย
ทุบได้ป้าทุบได้ป้าหัวแดงทุบได้ป้า ไม้มาทุบไปดิหัวแดงหัวแดงหัวแดง
โดนยิง
ไม่ทะลุได้ไงวะเนี่ยมันมันเนี่ยมุมเนี้ยในใน FiveM อ่ะคือการทะลุขี้ขวาของจริงเว้ยคือตีมันตายปุ๊บอ่ะถ้ามันมันมันรับใส่เราคือเราเราโดนเราโดนอีโมร้อยเลย ต่อให้เราคลิกขวาใส่มันอ่ะ มุมไอ้เหี้ยเนี่ยเราคลิกขวา เมื่อกี้เอาไปสามแล้วอ่ะอุ้ยเนื้อสวยมันต้องอย่างนี้นะน้องไปเอาอีกหนึ่งสวยอย่าล้ำบ่อยอย่าติดล้ำอย่าติดล้ำน้อง อย่าติดล้ำ
ไม่ได้ตาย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 
ดีเฟกต้องได้
ไม่ได้ตายไม่ได้ตายพี่เลม
ชุบดีชุบดี
พี่เลมคว้าอาวุธคว้าอาวุธตาย
สวยเพื่อนไม่โดนต่อ ไอ้เหี้ยแครี่ล้วนไอ้สัส เว้ยเนื้อโคตรอยู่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 
ระวังไม้ระวังไม้
เขาแก้แล้วพี่เขาแก้
อันนี้มาเสาร์อาทิตย์มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยที่มาเสาร์อาทิตย์มาหน่อยเร็ว
ห่อเลยป้าห่อเลยป้า
ตีกันอยู่ตีกันอยู่เร็ว
ฮอดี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 
ผมเก็บอาวุธเลยตอนรออยู่ตรงนี้ละ
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
เก็บด้วยครับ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 เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
เขาบุกรุกอ่ะ
เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะเก็บปูนเก็บปูนนะเก็บปูน
ไอโชว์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 
เข้าบ้านเข้าบ้านเราเราแทงได้
โชว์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 
เด้งหน่อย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 
ไม่ตาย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 
อะไรอะอะไรอ่ะ
ไอโชว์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 
ว่าไงพี่ว่าไง
เลขอะไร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 น้องมาใกล้มาใกล้มาใกล้
เด้งหน่อย
เพื่อนชุบเพื่อน
อันนี้ชุบไปดิ
ด้วยครบด้วย
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
มึงปาดกูดิเขาบอกว่ากูตัวบักว่ะมึงลองปาดกูดิไอ้เหี้ยร้องกันระงมเลย
ตึง
อันนี้ดิปาดดิปาดดิปาดดิมึงปาดดิมึงปาดมึงปาดเลยมึงปาดเลยมึงปาดค่อยชุบกูเฮ้ยตัวบักเปล่าวะ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ขอละเจ๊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  เจ๊เจ๊แล้วอูแงกันทำไมเนี่ยอูแงกันทำไม
ชอบเสียงไอ้เนิร์กอะ
แงทำไมเนี่ย
เชี่ยเพื่อนกูลำร้องบัก
เออไอ้เหี้ยมากันตึงเกินไอ้เหี้ยรู้หรือเปล่าเซตเนี้ยตบ แอล เค นะเซตเมื่อกี้ไอ้เหี้ยหกคนนะเว้ย
อิ่มจุจะใจอ่ะ
ไอ้สัส
เหี้ยแล้วจากร้อยไปละ
อย่าร้องระงมร้องระงม
มีเจสมีกูปะวะไอ้เจสใช่ป่ะเพื่อนเออไหวได้ไงวะไอ้สัตว์
เออ
ขนาดยี่สิบบวกบวกยังโดนมาแล้วเลยสัตว์
ขึ้นรถขึ้นรถ
โจ๊กเกอร์ยูเอฟป่ะ
เกิดใกล้ๆตรงนั้นน่ะ ตรงหน้าบ้านเสาร์อาทิตย์อ่ะ
บ้านเสาร์อาทิตย์ เฮ็ดเกิดไหนวะอ๋อด้านหลัง ถ้าอยู่ในบ้านวะไม่ในบ้านก็หลังบ้าน
ข้างบ้านเนี่ย
หลังบ้านเจอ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 
อยู่ซิกซิกเลย
อ่ะทำไมตายอ่ะ ขอแยกไปดิ